สำหรับใครที่เปิดไฟล์ PDF ไม่ได้นะครับ ใน Windows ทุก Windows เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 7 8 9 10 11 12 ในอนาคตนะครับ ก็ลองทำเบื้องต้นง่ายๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นไฟล์ PDF นะครับ ลองคลิกขวานะครับ เลือก Open with แล้วก็เลือก Browser ที่อยู่ในเครื่องเราครับ ไม่ว่าจะเป็น Chrome Microsoft Edge หรือว่า Brave นี่นะครับ หรือใครมี FileZilla ก็ได้ลอง Google Chrome นะครับ คลิกขวาเลือก Open with Google Chrome แค่นี้ก็จะเปิดได้แล้วนะครับ เปิดได้ก็ปริ้นได้อะไรได้ปกตินะครับ สั่งปริ้นสั่งอะไรก็ได้ปกติ นี่คือวิธีง่ายๆนะครับ คลิกขวาที่ไฟล์ที่เราโหลดมาแล้วก็เลือกลองดู Microsoft Edge นะครับ นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีปริ้นมีอะไร แต่มันจะแก้ไขไม่ได้นะ อันนี้เปิดดูเฉยๆนะครับ อีกอันนึงOpen with Brave นี่เป็นเบราว์เซอร์ใหม่นะครับ ที่ผมเอาไว้ฟังเอาไว้เปิด YouTube มันจะไม่มีโฆษณานะครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวให้ดูครับ ก็แค่นี้เองครับ ไม่ต้องไปติดตั้งโปรแกรมอะไรให้มันวุ่นวายนะครับ นี่คลิกขวา Open with แล้วก็เลือกเบราว์เซอร์ของเราก็ได้แล้วนะครับผม